มาอีกหนึ่งเรื่องค่ะคุณผู้ชมค่ะก็เรียกเสียงกรี๊ดไปแบบถล่มทลายเลยหลังจากที่เปิดตัวนักแสดงไปหมาดๆนะคะกับบุพเพสันนิวาสเวอร์ชั่นซีรีส์วายค่ะมีการจับคู่นะคะนักแสดงอย่างน้องออกัสวชิรวิชญ์จับจิ้นกับน้องเล้งธนพลนั่นเองค่ะในบทเด่นพ่อเดชและพ่อแก้วนั่นเองค่ะรวมไปถึงนักแสดงในเรื่องอีกมากมายบุพเพสันนิวาสหรือพรหมลิขิตเนี่ยนะถูกสร้างโอ้โหแล้วก็โด่งดังไม่ใช่แค่ในประเทศไทยต่างประเทศก็ให้การตอบรับเป็นอย่างดีนะคะเดซินี่นี่พรหมลิขิตนะคะหรือว่าบุพเพสันนิวาสเนี่ยแหละค่ะมาเวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันซีรีส์วายที่ถูกจับตามองอย่างมากว่าใครจะมาเป็นนักแสดงนำนะคะในที่สุดค่ะก็เป็นน้องออกัสนะคะกับน้องเล้งคู่นี้ก็เปิดตัวมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะการโคจรมาเจอกันครั้งนี้นะคุณผู้ชมค่ะก็เรียกว่าไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนและที่ไม่ธรรมดามากกว่านั้นผู้กำกับคนเก่งค่ะอย่างพี่ใหม่ภวัตเนี่ยนะคะที่เคยสร้างสรรค์ผลงานดีๆเคยประสบความสำเร็จนะคะกับละครบุพเพสันนิวาสในเวอร์ชั่นปี 2561 ย้อนกลับไปเมื่อ 7 ปีที่แล้วนะคะก็ได้รับกระแสการตอบรับดีมากๆในครั้งนี้ค่ะมาเป็นในส่วนของซีรีส์วายกันบ้างจะได้รับกระแสการตอบรับดีขนาดไหนคุณผู้ชมเท่านั้นจะเป็นผู้ตัดสินกับซีรีส์วายเรื่องนี้บุพเพสันนิวาสนั่นเองค่ะนักแสดงนำนะคะอย่างน้องออกัสวชิรวิชญ์น้องเล้งธนพลรวมไปถึงนักแสดงในเรื่องอีกมากมายน้องธิสาวริธิสาน้องแอนนาเสือค่ะแล้วมีพี่จตุรงค์หลากหลายคนเลยนะคุณผู้ชมคะที่มาสร้างสีสันในซีรีส์วายเรื่องนี้นั่นเองฝากด้วยกับซีรีส์วายเรื่องนี้นะคะเปิดกล้องมาปุ๊บวางตัวนักแสดงปุ๊บกระแสฮือฮาในทันทีค่ะบุพเพสันนิวาสเวอร์ชั่นซีรีส์วายนะคะ